เจริญพรทุกท่าน วันนี้เป็นวัน ลอยกระทง เป็นประเพณีที่ จัดสืบต่อกันมา ตั้งแต่อดีต จนมาถึงปัจจุบัน ตั้งแต่ครั้ง น่าจะเป็นสมัยสุโขทัย การจัดลอยกระทง ก็หลากหลายความหมาย เป็นการ ลอย บาปขอขมาแม่น้ำคงคา ที่เราได้ใช้ได้สอยกัน หลาย อย่าง อีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นความเชื่อ เป็นการลอยบาป แต่จริงๆแล้วไม่ใช่การลอยบาป การลอยบาปจริงๆก็คือการปฏิบัติ การปฏิบัติเพื่อให้จิตใจเรา พ้นไปจาก สิ่งที่เป็นมลทิน แล้วก็สิ่ง ที่ดีด้วยนะถ้าพูดถึงจิตของผู้ที่พ้นไปแล้ว แต่ถ้าเรา ธรรมดาก็ยังลอยบาปไม่หมด ลอยบุญไม่หมด นี่หมายถึงปุถุชน แล้วก็เป็นความเชื่อ อีกอย่างหนึ่งก็ เป็นการบูชาพระพุทธเจ้า เป็นการบูชารอยพระบาท ที่พระพุทธเจ้าท่านไป ประดิษฐานไว้ บนหาดทราย ที่ แม่น้ำนามทานาที ที่ประเทศอินเดีย นี่อีกอย่างหนึ่ง แต่ก็มีหลายอย่างความเชื่อหลายอย่าง แต่อย่างไรก็ตามชาวพุทธเรา หลักสำคัญก็คือการมาศึกษา ในเรื่องของหลักพุทธศาสนา ก็คือศีลสิกขา จิตตสิกขา ปัญญาสิกขา